สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันในวันนี้นะครับ วันนี้พระคำให้ชีวิตผมก็ยังนำเอาหนังสือชนะนะครับซึ่งเขียนโดยท่านศาสนาจารย์ดร.วีรชัยโกแวร์ ซึ่งเป็นหนังสือที่กล่าวถึงชีวิตคนเราจะไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จที่ดีและก็ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าได้ยังไงบ้างนะครับเรามาถึงบทที่7ครับวันนี้อยู่ในเรื่องจงขยันเถิด พี่น้องครับพระเจ้านั้นปรารถนาให้เรามีชีวิตที่ขยันขันแข็งและก็มีความตั้งใจในการที่จะทำการงานเสมอๆครับ ท่านอาจารย์ วีรชัยได้บอกไว้ครับว่าคนที่มีนิสัยเกียจค้านชอบผัดวันประกันพรุ่งเช่นพรุ่งนี้แล้วค่อยทำดีกว่า อาทิตย์หน้าค่อยทำดีกว่าทั้งที่เขาสามารถที่จะลงมือทำได้ในชั่วโมงนี้เลยหรือชั่วโมงข้างหน้านี้เลยแต่เขากลับไม่ทำแต่เมื่อเขาผัด ไปเรื่อยๆนะ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆก็ทำให้โอกาสวิเศษโอกาสที่ดีของเขาเนี่ยต้องสูญหายไป พี่น้องครับนิสัยเช่นนี้เนี่ย เป็นของคนเกียจค้านครับนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งไม่รีบร้อนไม่ตั้งใจในการทำการงานเป็นนิสัยของคนเกียจคร้านและเป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิตครับ คนขยันนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แม้ว่าไม่ได้เกิดมาในตระกูลสูงหรือบนกองเงินกองทองหรือมีเกียรติในสังคมแต่ความขยันครับเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ พืชที่ดี เป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่มีค่านับไม่ได้ใครก็ตามครับที่เป็นคนขยัน ไม่ต้องกลัวอับเฉาเลย เขาจะเก็บเกี่ยวผลอันน่าชื่นใจและตักตวงความสมหวังตามความพึงพอใจของเขา เองได้นะครับคนที่งอมืองอเท้าครับมักจะพบแต่ความอับจนและความหายนะชีวิตของเขาจะพบแต่ความมืดคนเกียจค้านนั้นจะมีแต่เวลาว่างไม่ค่อยมีงานทำหรอกครับ รอคอยให้งานเดินเข้ามาหาเขาแม้จะมีงานทำก็ไม่เคยสนใจหรือมีความเพียรพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์รู้จักคนที่ร่ำรวยและก็มีเกียรติในสังคมหลายคนครับเคยถามเขาว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาพบความสำเร็จเช่นนี้ คำตอบที่คนเหล่านี้ให้ก็คือว่าขยัน บวกกับการใช้สติปัญญาในการใช้เงินและการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกครั้งนะครับ สิ่งที่เขาตอบว่า ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือความขยันบวกกับการใช้สติปัญญาในการใช้เงินและก็การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โอ้พี่น้องครับนะนี่เป็นการยืนยันครับว่าเราจะต้องขยัน ไม่ว่าจะเป็นนักเทศไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ คนเหล่านี้ล้วนไม่ใช่ผู้ที่นั่งอยู่เฉยๆครับนอนอยู่เฉยๆเป็นไปไม่ได้เลยครับ เขาจะต้องขยันอ่านหนังสือขยันอ่านพระคัมภีร์ขยันอธิษฐานขยันออกไปเยี่ยมเยียนขยันออกไปประกาศข่าวประเสริฐขยันเทศนาคนเช่นนี้แหละครับจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งความสำเร็จในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ47ก็ได้กล่าว ถ้อยคำที่น่าสนใจครับว่าฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดมาเข้ากับพวกสาวกทวีขึ้นทุกๆวัน ทวีขึ้นทุกๆวันมีคนมารับเชื่อเพิ่มขึ้นเสมอๆทุกๆวัน หากอ่านอย่างผิวเผินนะครับดูเหมือนว่ามนุษย์ไม่ต้องรับผิดชอบกับผลที่จะเกิดขึ้นเลยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นคนที่รับผิดชอบเพราะพระเจ้าก็จะต้องทำให้มีคนเหล่านี้เข้ามา พี่น้องครับถ้าใครคิดอย่างนั้นก็เป็นการคิดผิดอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ38ถึงข้อ46นะครับก่อนหน้านี้นะครับนะบอกว่าเปโตรก็เทศนาว่าคริสเตียนต้องเข้มแข็งในการศึกษาพระคัมภีร์ การร่วมสามัคคีธรรม การเยี่ยมเยียนตามบ้านการออกไปเทศนาสั่งสอนของผู้รับใช้ทุกๆวัน พระเจ้าจะประทานรางวัลให้แก่เขาเพราะความขยันทุกๆวันของเขา ถ้าไม่มีการทำงานอย่างจริงจังครับ หรือความขยันขันแข็งอย่างจริงจังนะครับคำว่าพระเจ้าประทานให้คงไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับนะเราจะต้องมองดูนะครับว่าเราต้องพึ่งพิงพระเจ้าครับขณะเดียวกันตัวเราเองก็ต้องขยันขันแข็งทุ่มเททำการงานต่างๆแล้วพระเจ้าจะอวยพระพรในการงานต่างๆที่เราทำนี่แหละครับประสบความสำเร็จได้ อาจารย์เปาโลสอนเราไว้ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ11ครับว่าอย่าเกียจค้านแต่จงรุ่งโรจน์พี่น้องครับคนรุ่งโรจน์คือคนที่ไม่เกียจค้านจงรับการเปลี่ยนแปลงนิสัยจากคนเกียจค้านให้เป็นคนขยันตั้งแต่วันนี้ครับต้องเปลี่ยนนิสัยอธิษฐานทูลขอพระเจ้าขยันออกไปทำการงานแล้วเราจะพบความสำเร็จพบความรุ่งโรจน์จะเป็นผลที่เกิดขึ้นตามมาครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องให้เป็นคนนั้นที่จะ ประสบความสำเร็จโดยพระคุณและการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าได้ อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดมีพระทัยเมตตากรุณาและก็ช่วยเหลือให้ พระคำของพระเจ้า ท้าทายพวกเราที่จะให้ขยันขันแข็ง ทำการงานเอาจริงเอาจังไม่ว่าจะเป็นงานอาชีพหรือไม่ว่าจะเป็นการรับใช้คนที่ขยันขันแข็งทำงานจริงจังพระเจ้าจะสามารถอวยพระพรเขาให้การงานต่างๆที่เขาทำนั้นเกิดผลขึ้นได้และพระเจ้าไม่พอพระทัยที่จะเห็นคนที่เกียจค้าน อยู่ใน ชีวิตของเขาเพราะมันไม่มีทางเจริญรุ่งเรืองได้ขอพระคุณของพระเจ้าทรงนำพาและก็สอนพวกเขาข้าพงและฝึกพวกข้าพงด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับพบกันใหม่ใน วันถัดไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ